สวัสดีค่ะคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวนะคะมาเที่ยวบ้านต้นไม้นะคะ เพื่อนเอารีโนเวทจากบ้านเก่านะคะ บ้านเก่าเอามาทำใหม่สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะสวยไหมเอ่ย <laughs> น่าอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เขายังทำไม่เสร็จนะคะ
พี่โบจะกินขาลุงเหรอ
ยังทำไม่เสร็จ ค่อยๆเดี๋ยวไปดูบริเวณรอบๆกันนะคะ ไปดูบริเวณรอบๆกันค่ะ
เดินเลยเดินเลย
มาเลยมาเลย เป็นไงคะสวยไหมคะ สวยไหม สวยดีใช่ไหมคะ
คือกินมันก็จะ น่องมาก
บ้านเสียนะคะเนี่ย บ้านเสียสวนทุเรียนนะคะ ที่เราเคยไปถ่ายนะคะ <laughs> น้องนี่ขึ้นไปได้ค่ะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปแล้วก็มายืนถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้
ขึ้นไปเลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ดูบ้านไม้นะคะ บ้านไม้ บ้านเก่านะคะ เอามารีโนเวทใหม่นะคะ บรรยากาศ
เนาะ
คือเพื่อนเรามีสระด้วยนะคะ ออกมาสวยมากเลย
เดี๋ยวจะเอาโคขุนมาที่นี่ไป <laughs> สองสาขา
<laughs> ดูซิมีจอน้อยด้วย จอน้อยอายุเท่าไหร่แล้วเพื่อนนี่
เออเดี๋ยวจะ
ดูเป็นเห็นไหมคะ เป็นมีบ้านต้นไม้ด้วยนะคะ
มาจากพวก
บ้านต้นไม้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นเนี่ย
หน้าละห้อยคุณเกาหลังเอเกาหลังนี่
หน้าละห้อยเลย เออ
เกาหลังให้หน่อย
ชอบเกาหลังเหรอ
ความหมายมัน
โอ้ เลี้ยงได้โดนยังนี่
ซึ่งเอาว่า
ดูสิคะบ้านสวยไหม น่ารักดี เราจะเดินอ้อมไปสะพานกันนะคะ
ระวังเด้อ
เราจะไปสะพานตรงนู้นนะคะ เนี่ย เดินอ้อมไปค่ะ อันนี้เอาไว้ลงศพที่บริจาคนะคะ เพราะว่าลูกชายของเพื่อนเป็น บันดุงอัปเดตเป็นหน่วยอาสาค่ะ
แม่แม่ แม่
อาสาช่วยเหลือคนบันดุงด้วยกันนะคะ
ช่วยเหลือแม่เนาะมาทายให้คน
หรือคนไหน ลำบากก็คือ
ให้เป็นนั่นเป็นนี่ทายไป
จากบันดุงอัปเดตนะคะ
อืม
จากบันดุงอัปเดต
เป็นความคิดที่ดีมากๆมายเลย
ก็อยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ เพราะว่าทางนู้นอาจจะไปทำเป็นร้านอาหารนะคะ ทำเป็นร้านอาหาร
ใช่แล้ว
เดินไปสะพานนะคะ
บาด
ไปดูบรรยากาศ ตอนนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะทำโคขุนสาขา2นะคะ <laughs> เตาถ่านโคขุนสาขา2ค่ะ ในอนาคตนะคะ แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็เลยต้อง โยโย่ไว้ก่อนนะคะ รู้จักโยโย่ไหมคะ หมายถึง เอาไว้เศรษฐกิจดีๆก่อนนะคะ เอาอัน อ๋อบ่ให้ยังเข้าไปนะ คล้องไว้อีหยัง ยังสิเข้าไป
บ่หักบ่
โอ้ยเนาะ คันหักก็สิเ
โอ้ยฉันเป็นคนหนักเนาะ
ป็นตันแล้วตัว
โอ้ เงินหนาอยู่ เออดีเนาะ
สวยดีค่ะ สวยดี ทำเป็นเสาไม้นะคะ โอ้แม่ โอ้ยขอโทษค่ะ ทำเป็นเสาไม้นะคะ สวยดีค่ะ
มันหนาทานหนาวหนาวเร็วเนาะ
สวยดีค่ะ
หนาวสบาย
หาผักบุ้งมาให้หน่อยผักบุ้ง
เดี๋ยวเราก็มองไปทางบ้านทางนู้นนะคะ ทางบ้านต้นไม้นะคะ มาเดินมาค่ะ น้องนีน่าจ๋า อันนี้ก็จะมีเกาะด้วยนะคะ เกาะตรงกลางด้วย อ๋อ เลี้ยงกระต่าย โอ้ มีหน้าถึง เขาตก บ่ยานเขาตกน้ำบ่
ก็เห็นตัวนึงไว้ได้ไป
โอ้เลี้ยงกระต่าย
แม่นบ่
มันมีสองตัว
ตกน้ำเนาะ
เอ้า
มันตกแล้วมันขึ้นได้
น่ารักเลย
ตาย
ไก่น้อย
อะช่วยช่วย
อ๋อ เอาผักบุ้งมาให้หน่อยใช่ไหม เขาอยากกินผักบุ้งนะเนี่ย
เขาจะกินผักบุ้ง
เอาแล้วก็ไม่เอามาด้วยเมื่อกี้นี่ เขาหิวแล้ว เขาจะกินผักบุ้ง ไม่มีผักบุ้งให้เขา
โอ้ยอื่นแล้วก็บ่มาเดี๋ยวพรุ่งนี้
แม่นบ่เป็นหยัง
บรรยากาศดีไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าอยู่ลูกมากกับมีมวลบ่ล่ะ เออก็พอได้คุยกับหมู่ลูกก็หายเหงา